สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวในส่วนของตัว deck The Legendary Fisherman หรือว่า deck ชาวประมงในตำนาน แต่ว่าผมจะจัดผสมคู่กับ deck Fish ด้วยนั่นเอง แต่ว่า deck Fish ของผมนั้นก็ของไม่ครบนะ จริงๆของไม่ครบเพราะว่าผมไม่มี Puzzle Shark ไงก็เลยเอา Hammer Shark เนี่ยมาใส่แทนนั่นเองนะฮะ มาดูในส่วนของ skill ที่ใช้กัน skill เนี่ยผมใช้เป็น Mystic Depth ความสามารถก็คือตอนเริ่ม duel เนี่ยทำการเสกในส่วนของเวท field ที่ชื่อว่าอูมิมาอยู่ในสนามนั่นเองฮะ ความสามารถของเวท field อูมิก็คือ Monster เผ่า Fish Sea Serpent Thunder และ Aqua เนี่ยพลังโจมตีทั้งหมดและก็พลังป้องกันนะจะเพิ่มขึ้น 200 ครับผม ส่วน Monster เผ่า Pyro หรือเผ่า Machine เนี่ยจะพลังโจมตีและ def ลดลง 200 นั่นเองฮะ เอาจริง deck นี้ที่ผมจัดขึ้นมาก็ออกแนวกึ่งมีมนิดๆนะ เออ <laughs> แล้วก็ของไม่ค่อยครบด้วย แต่ว่าก็เล่นได้ถือว่าเล่นสนุกอยู่ในระดับหนึ่งระดับหนึ่ง โอเค มาเริ่มกันที่ใบแรกครับแน่นอนครับพระเอกของตัว deck เราก็คือ The Legendary Fisherman ครับผมความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ ถ้าหากเรามีการ์ดที่ชื่อว่าอูมิอยู่ในสนามนะฮะ การ์ดใบนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทเลย และก็จะไม่ถูกเป็นเป้าหมาย target ในการโจมตีด้วย แต่ว่าจะไม่ห้ามคู่แข่งในการโจมตีเข้า life point โดยตรงนะ เออ แล้วก็ใบต่อมาครับผม Lantern Shark ฮะ ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษนะ เราจะสามารถทำงานเอฟเฟกต์ของเขาได้ก็คือ จะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster 3ดาว 4 ดาว หรือ 5 ดาวที่เป็น monster ธาตุน้ำนะฮะจากบนมือออกมาในสภาพตั้งป้องกันได้ยกเว้นตัวเขาเองครับผม และใน turn ที่ใช้เอฟเฟกต์นี้ใน turn นี้จะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นจาก Extra Deck ได้เลยนอกจาก monster Exceed เท่านั้นนะฮะ และถ้าหากใช้ตัวเขาเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Exceed Monster ธาตุน้ำนะ ตัวเขาจะถือว่าเป็น 3 ดาวหรือ 5 ดาวได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาครับผม Mermaid Knight ความสามารถก็คือถ้าหากเรามีการ์ดที่ชื่อว่าอูมิอยู่ในสนามนะฮะ การ์ดใบนี้จะสามารถทำการโจมตีได้ 2 ครั้งในช่วง Battle Phase นั่นเองก็เอามาเป็น combo เล่นขำๆนะการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดฟรีด้วยไปต่อมาผม Silent Angle ถ้าหากเราทำการควบคุมแต่ monster ธาตุน้ำอยู่นะฮะ เราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษตัวเขาออกมาในสนามได้นั่นเองฮะ และก็ไปต่อมาฮะ Amber Shark ความสามารถคือเราสามารถทำการลดดาวของเขาลง 1 เพื่อทำการอัญเชิญ monster 3 ดาวลงไปที่เป็น monster ธาตุน้ำจากบนมือได้ก็เอามา combo กันไปต่อไปฮะนั่นก็คือตัว Princess นั่นเองตัวเขาเนี่ยเมื่อทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษนะฮะสามารถทำการส่งไปรีมูฟโซนได้เพื่อทำการอัญเชิญในส่วนของ monster เผ่า Fish ออกมาจาก deck นั่นเองยกเว้นตัวเขาเองนะ แล้วก็ไปต่อมาถือเป็น S card อีกใบหนึ่งของ deck นี้ก็คือตัว The Legendary Fishman 3 แล้วนะฮะไม่ผมไม่มีเวอร์ชัน2นะผมไม่ได้เปิด ความสามารถของเขาก็คือตัวเขาเนี่ยไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบเซตได้ต้องทำการอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้เท่านั้นก็คือทำการอัญเชิญโดยสังเวย monster ที่ชื่อว่า Legendary Fishman นั่นเองครับผมและเมื่อเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบพิเศษออกมาได้นะฮะเราจะสามารถทำการ Remove Monster คู่แข่งทั้งหมดเนี่ย ไป Remove Zone ได้ แต่ถ้าหากใช้ความสามารถนี้ใน turn นี้ตัวเขาจะไม่สามารถทำการโจมตีได้นะฮะ และตัวเขาเนี่ยจะไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกและตัวเขาจะไม่รับเอฟเฟกของการ์ดเวทหรือกับดักเลยนั่นเองครับผม และความสามารถสุดท้ายของเขานะฮะ turn ละครั้งฮะเราสามารถทำการเลือกการ์ดที่อยู่ใน Remove Zone คู่แข่งเนี่ยกี่ใบก็ได้ครับลงสุสานครับผม และใน turn นี้คู่แข่งเนี่ยถ้าหากได้รับ damage จากการ battle หรือ effect damage เนี่ยจะได้รับเป็นคูณ 2 นั่นเองในครั้งแรกนะในครั้งแรกเท่านั้นนะ โอเคครับผมแล้วก็ใบต่อมา Dimension Fissure ความสามารถคือการ์ด monster ที่ถูกส่งลงสุสานเนี่ยจะถูกส่งไป Remove Zone แทนครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะไซโครนเอามายิงแผงหลังนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมา A Legendary Ocean ความสามารถคือการ์ดนี้จะถือว่าชื่ออูมิด้วย แล้วก็จะสามารถทำการลดเลเวลของ monster ธาตุน้ำทั้งหมดของผู้เล่นทุกคนนะฮะลง 1 นั่นเอง และ monster ธาตุน้ำที่ทำการควบคุมอยู่จะพลังโจมตีและ def เพิ่มขึ้น 200ครับผมก็เอามา combo คู่กับชาวประมงในตำนานเนี่ยก็จะเหลือแค่ 4 ดาวก็สามารถทำการอัญเชิญโดยไม่ต้องทำการ tribute นั่นเองฮะและก็ใบสุดท้ายหลุม2ครับผมถ้าในสุสานไม่มีการ์ดกับดักใบอื่นอยู่เลย สามารถทำการ target monster ในสนาม2ใบและยิงทิ้งได้ครับ แล้วก็เข้าสู่โซน Extra Deck ก็คือ Abyss Dweller สามารถทำการจ่าย overlay จากการ์ดใบนี้เพื่อทำการ negate effect การ์ดในสุสานได้ และถ้าหาก ไส้ของเขาเนี่ยเป็นธาตุน้ำทั้งหมดเนี่ยพลังโจมตีของ monster ธาตุน้ำที่ทำการควบคุมอยู่เพิ่มขึ้น 500 ครับผม และก็ใบต่อมาผม Spider Shark ความสามารถก็คือเมื่อผู้เล่นเนี่ยทำการประกาศโจมตีใส่ monster นะฮะสามารถทำการจ่าย overlay จากการ์ดใบนี้1ใบได้ฮะเพื่อทำการลดพลังโจมตีของ monster คู่แข่งนะฮะลง 1,000 จนจบ turn นี้ และถ้าการ์ดใบนี้เนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกนะแล้วตกลงสู่สุสานเราจะสามารถทำการ target การ์ด monster ที่อยู่ในสุสานเราหนึ่งใบทำการอัญเชิญแบบพิเศษเข้าสนามได้นั่นเองครับผมยกเว้นตัวเขาเองนะ และก็ใบต่อมาผม Nightmare Shark สามารถทำการจ่าย overlay หนึ่งใบจากการ์ดใบนี้เพื่อทำการ target monster ธาตุน้ำในสนามหนึ่งใบที่ทำการควบคุมอยู่ฮะ ใน turn นี้ monster ใบนั้นจะสามารถทำการโจมตีได้ใบเดียว แต่จะสามารถทำการโจมตีเข้า life point โดยตรงได้เลยนั่นเองครับผม ใบต่อมาผม Full Armor Black Ray Lancer การ์ดใบนี้สามารถทำการ rank up มาจาก monster rank 3ธาตุน้ำได้นะ และการ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200 ต่อการ์ดไส้ของเขานั่นเอง และถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกทำลายนะฮะ เราสามารถทำการจ่าย overlay หมดตัวของเขาได้ฮะ เพื่อให้ตัวเขายังคงยืนอยู่ในสนามต่อไปนั่นเอง และถ้าหากการ์ดใบนี้เนี่ยถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกของคู่แข่งนะฮะ เราสามารถทำการ target การ์ดเวทกับดักคู่แข่งหนึ่งใบและยิงทิ้งได้ครับผม และก็ใบต่อมาผม Wind Up Zen Minus นะฮะ ความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาเนี่ยอยู่ใน field และถูกทำลายนะฮะ เราสามารถทำการจ่าย overlay หนึ่งใบฮะเพื่อให้ตัวเขายังคงอยู่ในสนามและตอน end phase ถ้าหากการ์ดใบนี้เนี่ยใช้เอฟเฟกนะฮะ เราสามารถทำการ target การ์ดคู่แข่งหนึ่งใบยิงทิ้งได้ครับผม และก็ไปต่อมาผม Super Quantal Mech King Great Minus ก็เอามาใช้เอฟเฟกหลักๆก็คือเอฟเฟกที่2ครับผม ระหว่างตอนช่วง main phase ของผู้เล่นทุกคนนะ เราสามารถทำการจ่ายโอเลหนึ่งใบจากการ์ดนี้เพื่อทำการ target คู่แข่งเนี่ยการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบนะ ส่งกลับเข้า deck ได้นั่นเอง ก็วิธีเรียกเขาก็เอามาเรียกโดยใช้เรือดำน้ำใบนี้นั่นเอง เมื่อตัวเขาเนี่ยทำการต่อสู้จนจบช่วง Battle Phase นะฮะ และเราสามารถทำลาย monster คู่แข่งจากการต่อสู้ได้นะฮะ เราสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster 1ใบจาก Extra Deck ที่เป็น rank 10 หรือมากกว่า ที่เป็น monster Exceed เผ่า Machine นะผมทำการ rank up ใส่การ์ดใบนี้ได้เลยนั่นเองครับผม และไส้ material ทั้งหมดเนี่ยจะโดนโยกย้ายไปให้การ์ดใบนั้นเลยนะ ก็เอามาย้ายใส่เจ้านี่นั่นเองครับผม มาดูในส่วนของ replay กัน เอาจริง deck นี้เป็น deck meme ผมอย่าไปคิดมากนะ เล่นสนุกสนุกขำๆไปครับผม <laughs> replay มาให้ 2 ตัวก็พอครับเพราะว่า มันที่ค่อนข้างที่จะจัดจ้านไปหน่อยนะ <laughs> แต่จริงถ้าเรียกไอตัวนักไอชาวประมงในตำนานขั้น3ออกมาได้เนี่ย ถือว่าค่อนข้างจะคุมเกมได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ เพราะเอฟเฟกต์มันค่อนข้างปวดหัวอยู่ skill ทำงานฮะทำการเสก field มา อันนี้เจอกับ deck ไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะไอพิธีกรรมธาตุน้ำอะชื่ออะไรวะ เดี๋ยว search ขึ้นมือก่อน นี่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 เนครอส ใช้บิโอแนกครับทำการทิ้งตัวเองทำการ search ในส่วนของชูริสขึ้นมือฮะ หมอบการ์ดหนึ่งใบแล้วผ่าน turn เข้า turn นะ จังหวะนี้นะผมใช้งานการ์ดผิดจังหวะไปหน่อย ผมควรจะใช้ไซโคนยิงแผงหลังเขาก่อนแล้วค่อยใช้ใบนี้นะ เพราะว่า ในกรณีเผื่อเขาเป็นไซโคนเหมือนกันนั่นเองฮะ ทำการยิงไปเป็นหลุม2นะ จังหวะนี้ทำการอัญเชิญในส่วนของ Lantern Shark ใช้เอฟเฟกต์ Lantern Shark ทำการเรียกในส่วนของไออาบิทอะไรนะมันชื่อแองไซเลนเกิลแล้วก็เรียกแองไซเลนเกิลด้วยเอฟเฟกต์ตัวเองแบบพิเศษครับผมทำการอัญเชิญ Exceed นะ ออกมาในส่วนของ Spider Shark นั่นเองฮะ และทำการโจมตีเลยครับผมใช้เอฟเฟกต์ของ Spider Shark ทำการลดพลังโจมตีลง1,100ฮะและทำการโจมตีฮะจังหวะนี้คู่แข่งใช้งานไคลอยครับผม จังหวะนี้ไคลอยไม่ได้ลงสุสานนะแต่ถูกส่งไปรีมูฟโซนด้วยเอฟเฟกต์ของตัว Dimension Fissure นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเท่ากับคู่แข่งเนี่ยมีไคลอยแต่ว่าใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองฮะ จังหวะนี้คู่แข่งเข้าเกินนะเข้าเกินนะเข้า turn นะทำอะไรไม่ได้แล้วก็ผ่าน turn ไปแล้วจังหวะนี้ทำการอัญเชิญในส่วนของชาวประมงในตำนานครับผมนี่โคตรเท่นี่มันเนมอร์ชัดๆเนมอร์อควาแมนและก็อวตารที่เพิ่งเข้าโรงไปนั่นเองอะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรเท่ งับแล้วก็ทำการโจมตีไปเลยฮะ เรียบร้อย เรียกได้ว่าในแมตช์นี้เนี่ยคู่แข่งเนี่ยแพ้ในส่วนของการ์ดใบนี้นั่นเองฮะ Dimension Fissure นั่นเองเพราะว่ามันทำให้ ทุกครั้งที่การ์ด monster เนี่ยถูกส่งลงสุสานมันจะโดนส่งไปรีมูฟโซนเลยทำให้ deck เนครอสเนี่ยที่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้การ์ดจากบนมือลงเพื่อทำการอัญเชิญพิธีกรรมรัวๆเนี่ยถูกกลายเป็นว่าถูกส่งทุกอย่างไปรีมูฟโซนหมดก็เลยไม่มีของเล่นนั่นเองนะฮะ replay อีกตัวหนึ่งฮะ อันนี้เจอกับ deck ไอ้นี่เลยนะสลาเมนเกตเลยนะทำเป็นเล่นไป <laughs> แต่สลาเมนเกตเขาก็มือไม่ค่อยดีครับผม ใช้งาน skill นะฮะเราก็ใช้งาน skill เช่นเดียวกัน นี่มือเราพร้อมเลยนะเนี่ย จั่วได้ไอ Ocean อีกใบหนึ่งนี่คือแบบ พร้อมเล่นเลย คู่แข่งทำการลิงก์หนึ่งครับผมเป็นแมวฮะ ทำการ search field ครับผม จังหวะนี้ครับผมทำการใช้งาน field ฮะแล้วก็ทำการลิงก์คาร์เนชั่นกับแมวอีกครั้งหนึ่งเลยฮะ แล้วก็ใช้งานในส่วนของตัว Solidary นะฮะทำการเพิ่มพลังโจมตีที่ผมอึ้งกว่าคือเขาใส่2ไปเลยนั่นเองฮะจังหวะนี้เรียกว่าแมวพลังโจมตี 2001 แล้วก็ทำการหมอบการ์ด1ใบแล้วผ่าน turn จะมีทำการเปลี่ยน field นะฮะทำการเปลี่ยน field เป็น Legendary Ocean ครับผมเพื่อทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Fishman ชาวประมงในตำนานแบบพิเศษนั่นเอ้ยแบบปกตินั่นเองเพราะว่าจะโดนลดดาวลงกลายเป็น4ดาวเองและจังหวะทำการอัญเชิญแบบพิเศษด้วยการสังเวย monster ชาวประมงในตำนานเพื่อทำการอัญเชิญชาวประมงในตำนานเวอร์ชัน3นั่นเองฮะและจังหวะนี้ทำการอัญเชิญออกมาก็ทำการส่งแมวไปรีมูฟโซนแต่ใน turn นี้เราจะไม่สามารถทำการโจมตีได้นั่นเองนะฮะแต่ด้วยความซนของผมผมดันไปมือลั่นกดใช้เอฟเฟกของชาวประมงขั้น3คือเอาแมวกลับเข้า สุสานนั่นเองทำให้ ใน turn นี้นอกจากจะตีเขาและเขาไม่ได้รับ damage คูณ2แล้วเรายังไม่ได้ตีด้วยเพราะเนื่องจากเราใช้เอฟเฟกต์รีมูฟไปแล้วนั่นเองก็ถ้าใครเล่น deck นี้อยู่ก็ระวังใช้เอฟเฟกต์รีมูฟไปแล้วก็มันจะโจมตีไม่ได้นะใน turn ที่อัญเชิญแบบรีมูฟนั่นเองฮะ ก็ต้องผ่าน turn ไปก่อนนะฮะ เอา turn มาคู่แข่งก็ไม่มีอะไรครับผม ใช้งานไซโคลนนะทำการยิงแผงหลังทิ้ง ทำการโจมตีโดยตรงครับผม เข้า turn นะคู่แข่งทำการอัญเชิญเมียครับผม 2004 เกือบเท่าชาวประมงเรา ทำการอัญเชิญไซเลนเอนเกิลฮะ ทำการอัญเชิญไซเลนเกิลอีกไปฮะทำการ Xyz นะออกมาเป็นในส่วนของ Nightmare Shark นั่นเองครับผม ใช้เอฟเฟกต์ Nightmare Shark ฮะทำการเลือกชาวประมงขั้น3และโจมตีเข้า life point โดยตรงเลยนั่นเองครับผม เรียกได้ว่าคลิปนี้ก็จะไม่ได้ยาวมากนะ <laughs> เรียกได้ว่ามาเร็วไปเร็วครับเรียกได้ว่า ว่าอะไรดีอ่ะมันเป็น deck meme อะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะสาธยายความเก่งอะไรได้มากไปกว่านั้นนะเพราะว่า deck นี้มันเท่นะมาดูในส่วนของเล่นสดกัน บวกกับว่าของผมมันไม่ได้พร้อมขนาดนั้นด้วยถ้าผมมี Buzzle Shark เนี่ยผมว่า deck นี้น่าจะตึงขึ้น มี Buzzle Shark มี มาฮาบุช Shark ผมว่า deck นี้น่าจะตึงขึ้นเยอะเลยแต่เผอิญไม่มีนั่นเอง เสียดายเหมือนกันฮะ อันนี้น่าจะเป็น deck Black Magician นะเนี่ย เดี๋ยวเริ่มหลังครับผม อุ้ยมืออย่างนี้ จังหวะนี้นะถ้าจั่วได้ จั่วได้อะไรดีวะ โอ้วินเฟอร์นอยฮะไม่ใช่ Black Magician นี่เลย ว่าจังหวะนี้นะ เอ้ยไม่ได้ใส่แมงสาบมา เออว่าไม่ได้ใส่แมงสาบมาไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเป็นรถถัง C4 ขึ้นเป็นเกรดแมกนัสเอา อย่างที่เห็นนะพลังโจมตีของเผ่า Machine ลดลง200นะด้วยเอฟเฟกต์ของ field เราเองนั่นเองฮะ นี่ฮะ วุบ rank up เป็นเกรดแมกนัสครับผม จังหวะนี้คู่แข่งต้องคิดแล้วนะเรียบร้อยครับผมยอมแพ้โอ้โห นี่ว่าไม่ได้โชว์ชาวประมงในตำนานอยู่บนมือ2ใบเลยนะตาย <laughs> โอ้เรียกได้ว่าเจอเกตแม็กนัทใบเดียวคู่แข่งก็ไปไม่เป็นแล้วอะไรประมาณนี้ผมคลิปนี้น่าจะจบเร็วนะคลิปนี้น่าจะจบเร็วเพราะว่า replay ผม save มา2ตัวแล้วก็บวกกับว่าในช่วงเล่นสดนี้ชนะเร็วเกินโอเคฮะนี่ก็ประมาณนี้เลยถ้าใครอยากจัด deck นี้ก็จะหาได้ตามประมาณนี้เลยนะ Fisherman ไอ Legendary Fishman เนี่ยได้จาก การ up level ของตัวเรียวตะแล้วก็มีใน Starter Deck ของเรียวตะแล้วก็มีให้ฟาร์มใน gate ของเรียวตะแล้วก็มีให้แลกในตัว rank ด้วยเช่นเดียวกันครับผม Lantern Shark ครับผม ได้จาก Antinomic Theory ฮะแล้วก็ Mermaid Knight ครับผมได้จากการ up level ของ Leo แล้วก็มีในอีเวนต์ต่างๆนะ แล้วก็มี Silent Angle อันนี้ได้จาก Shark Fang ครับผม แล้วก็ Hammer Shark อันนี้ได้จากร้านพ่อค้าอย่างผมพูดนะถ้าหากใครมี Bustle Shark ใส่แทนตำแหน่ง ของ Hammer Shark ได้เลยผม deck นี้จะเล่น flow ขึ้นมาเยอะเลย ส่วน Princess อันนี้ได้จากการ up level ของเรียวตา มีการ up level ของ Shark แล้วก็มีให้แลกในร้านพ่อค้าด้วยครับผม แล้วก็ Fisherman Friend ไม่ใช่ผมเรียกเป็นชาวในตำนานแล้วกันนะเวอร์ชัน3 ผมได้จากบล็อกEnergy of Giga Ray ครับผม แล้วก็Dimension Fissure เนี่ย อันเนี้ยอาจจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่ เพราะว่ามันหาได้แค่ใน Selection Box Mini 04 แต่ผมว่า deck นี้มือใหม่คงไม่ทำหรอกหรอกมั้ง <laughs> ไซโคนครับผม ได้จาก Antinomic Theory ฮะ แล้วก็ Legendary Ocean ครับผมได้จากร้านพ่อค้านั่นเองนะ แล้วก็หลุม2ครับผมได้จาก Vision of Ice ฮะ Abyss Dweller ครับผมได้จาก Photon of Galaxy ฮะ Spider Shark ได้จาก Shark Fang ครับผม แล้วก็ Nightmare Shark อันนี้ได้จากการฟาร์มใน gate ของตัวShark เลย แล้วก็ Ray Black Ray Lancer ก็ได้จาก Eternal Stream ฮะ แล้วก็ Zen Minus ได้จาก Vortex of the Metal ฮะ แล้วก็ตัว Great Magnus ผมได้จาก Sunlight Shining Sunlight แล้วก็ตัวรถ เรือดำน้ำนะฮะ <laughs> ไม่เอ้ยได้จาก Maximum Gusta ครับผมหรือ Gustav เนี่ยเออ โอเค ก็ list ชาวประมงในตำนานของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็ถ้าใครอยากจะจัดก็สามารถเอาไปปรับ deck ได้เลยนะ คือเอาไปปรับได้ตามอิสระเลยจะใส่แบบ Lantern Shark 2 ใบลด Mermaid Shark แล้วก็ใส่ Puzzle Shark 3 อันนี้ก็ได้ แต่ที่ผมใส่ Mermaid Knight มาเนี่ย มันมีบางจังหวะที่สามารถลงตัวเธอลงไปได้เนี่ย แล้วทำการโจมตี 2 ครั้งได้ ก็ถือว่าคู่แข่งก็จะได้รับ damage อย่างหนักหน่วง แต่ว่าผมไม่ได้ save replay นั้นมา เนื่องจากว่าผมเผลอเล่นต่อแล้วมันก็หลุดในหน้าเล่นไป <laughs> แม่งเอ้ยนั่นแหละฮะ อะไรประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบ deck นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ